เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม โรบอท ครับใน map ของ Anime Vanguards นะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครนะครับอย่างตัวของเดียโก้อ่ะไม่ใช่เดียโก้รีวิวไปแล้วนะครับเราจะมารีวิวตัวละครลับนะครับที่วิธีการทำเนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็น quest คล้ายๆกับตัวของโทจินะครับทุกคนเนี่ยคล้ายๆกับตัวโทจินะฮะก็โอเคในวิดีโอนี้เราจะรีวิวตัว Funny Valentine หรือว่า D4C นั่นเองซึ่งน้องคนนี้ให้ยืม ไอ ดี วิวเอ้ยให้ ไอ ดี ให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับก็คือคนนี้นะครับผมขอบคุณมากเลย thank you thank you เลยครับคือตัวละครนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร mechanic อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคนครับนี่เลยอันนี้เลยนะครับรู้สึกมันจะเป็นธานาธิบดีอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ใครที่มีความรู้ช่วยรบกวนพิมพ์ย่อๆสักหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้คนละทีกันด้วยนะครับไอดีน้องคนนี้เรียกได้ว่าตึงมากๆครับเขาใช้เพชรไปแล้วประมาณ แปดแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็มีเพชรปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหาเพชรมาจากไหนนะครับแล้วเขาก็ฟาร์มพยายามฟาร์มหาตัวละครอย่างแวนระดับ Vanguard ซึ่งก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะฮะนี่เลยครับแล้วเขามี Monarch แม่งโคตรเยอะครับนี่เลย Monarch นี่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  Monarch นะครับแล้วก็ตัวละครอื่นก็คงไม่ค่อยมีโอเคอันนี้ก็เป็น Dead Eye ที่แบบโอ้โหโคตรดีเลยนะครับนี่ก็เป็นไม่ Monarch แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขามี Monarch ตัวนี้กับดีโอด้วยเรียกได้ว่าแม่งโคตรตึงอันนี้ก็เกือบ Monarch ด้วยนะครับ แม่งโคตรดวงโคตรดีเลยนะครับก็ที่เขามีนะครับจะเป็น stat คามินะครับ damage คามิระยะคามิไหมไม่ใช่ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยเป็นคามิแต่ระยะจะเป็น Z นั่นเองส่วนตัวตัวละครนี้ได้จากไหนก็คือเรานะครับต้องเล่นนะฮะต้องเล่นตัว raid นะครับที่เป็น raid ห้านะครับทุกคนอันนี้นะเนี่ย raid ห้าเนี้ยหลังจากที่เราลง raid ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครอ่าไม่ใช่ตัวละครมันจะเป็นหัวใจมาซึ่งมันจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนานานะครับโดยเราก็ต้องใส่ตัวของ Funny Valentine เข้าไปตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้คือผมผมไม่ได้ใส่ไปนะครับก็ช่างมันเอาว่ามันจะมี quest ขึ้นหลังจากที่คุณใส่ไปแล้วอันนี้วิธีทำ quest เดี๋ยวจะทำคลิปให้พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าตัวละครนี้นั้นจะเก่งขนาดไหนนะครับส่วนตัวผมคิดว่ามันเก่ง มากๆเลยนะฮะเออก็รอดูกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอาตัวละครที่เป็น Monarch ตัวอื่นไปใส่แล้วก็ไปรีวิวด้วยเลยแล้วกัน <laughs> หยอกหยอกไม่รีวิวโอเคเอาตัวเงินอะไรปะมีเพชรตั้งล้านกว่าผมถามจริงๆเหรอชีวิตนี้คือคุณเปิดคอมอย่างเดียวเลยเหรอไม่ปิดเลยใช่ไหมหรือว่าไม่ทำอย่างอื่นเลยครับเล่นแต่ Vanguard โอเคไปดูกันครับว่าตัวละครนี้นั่นจะเก่งขนาดไหนครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมวางตัวละครกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเพียงพอต่อการที่เราจะรีวิว D4C นะครับทานาธิบดีหรือเปล่าไม่รู้โอเคก็วางเลยครับโป้งนี่โอ้โหสามฮิตเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ This is another me ว้าว ดูดิ โอ้นี่คือยิงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันเสียงอันนี้มันโคตรดังเลยครับทุกคนครับผมขออนุญาตขายไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากได้ยินเสียงโกโจดังไปอ่ะเออโอเค พอวางปุ๊บนั้นมันจะเป็นออร่าแบบนี้ครับทุกคนเห็นปะ ออร่าแบบนี้แล้วก็ตัว passive นะครับก็คือ passive แรกเลยนะ damage ระยะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่โจมตี enemy นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตีไปเถอะนะครับตีไปเรื่อยๆเนี่ย damage มันก็จะ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้คืออันนี้นะยี่สิบสามนี่คืออะไรอ่ะเป็นประธานาธิบดีคนที่ยี่สิบสามป่ะทุกคนอันนี้คอมเมนต์กันทีนะฮะนี่ฮะยิงไปปุ้ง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 และตัวละครนี้เป็นธาตุของ passion นะครับก็คือหลบนะครับหลบสถานะที่มันจะโดที่ที่มันจะโจมตีใส่ตัวมันอะหลบได้เออซึ่งซึ่งแจ๋วมากโอเค ต่อมา passive สองครับ A gift from the other side นะครับก็คือได้ อ่า skill Another Me มานะครับทุกครั้งที่ตัวละครนี้ฆ่าสามสิบ kill นะก็คือจะได้แต้มที่เป็นแต้มตัวนี้มานะครับทุกคนเห็นปะหนึ่งนะครับทุกครั้งที่มันฆ่าไปสามสิบตัวนะครับแต่ตอนนี้ยังฆ่าไม่ได้เลยต้องรอไอ้พวกนั้น assist กันเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับแล้วก็ความเร็วการโจมตีนะครับลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่ใช้ Another Me ก็รวมๆแล้วเราก็ใช้ Another Me เนี่ย skill เนี้ยทั้งหมดสามครั้งนะครับผมทุกคนก็จะได้ครบแล้วนะครับสำหรับตัว cooldown อ่าการความเร็วการโจมตีเออนะฮะต่อมาครับ Ticket to Ride นะครับ immune สถานะผิดปกติทั้งหมดคล้ายๆกับโกโจซาโตรุเลยนะครับผมและการโจมตีนะครับจะ deflect นะครับทุกการโจมตีนะครับเอฟเฟกที่ enemy โจมตีใส่ unit ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆคือสะท้อนการโจมตีทั้งหมดเลยอันนี้เท่าที่ผมอ่านเมื่อกี้นะแล้วก็ตัว damage นะครับจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ทำการ deflect damage ออกไปนะครับอันนี้มันจะไปใช้กับตัวละครมอนที่มันกระทืบใส่มันหรืออะไรก็แล้วแต่ความความที่เป็นสถานะผิดปกติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่นะครับมันก็จะ deflect ออกแล้ว damage มันจะเพิ่มอันนี้เรียกได้ว่าใช้ยากนิดหนึ่งต้องมีมอนที่โจมตีใส่ unit ตัวนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีเนี่ย damage จะไม่ stack อ่า core ของมันก็คือตัวสอง passive แรกเลยนะครับแล้วก็ตัวปลายปลาย passive สองอ่าต้นต้น passive สามนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะฮะที่งงคราวนี้เราอัพเลย อ่านี่ฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็น stand ออกมาแล้วปะ โอ้อันนี้ตีฮิตเดียวนะครับทุกคน อันนี้ผมต้องให้มันฆ่าแล้วอ่าเราได้มาแล้วครับ Another Me หนึ่งอันแล้ว โอเคอันนี้เป็น Monarch นะครับวางได้ตัวเดียวซึ่งถ้าไม่เป็น Monarch เนี่ยมันจะวางได้สามตัวตัวละครเนี้ยผมมองแล้วแม่งควรเป็น Monarch มาก โอเคอันนี้ก็เป็น Monarch นะผมรีวิวแบบ Monarch เลย อันนี้ฮิตเดียวนะครับต่อมาครับนี่ครับ Duo Hard Attack multi hit ไหม ฮิตเดียวเหมือนกันเป็นธงสหรัฐ ตอนนี้ได้มาแล้วสามอันเดี๋ยวผมจะใช้เลยไหม ขออัพก่อนดีกว่า นี่ครับก้อนนี้ครับตันและ หนึ่งตัวเนี่ยเรียกได้ว่าผมว่าใช้เยอะเลยอ่ะเอออาดูกัน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับคูณสี่นะครับหนึ่งตัวใช้อยู่ที่โอ้ก็คล้ายๆ ดี โอ นะเออคล้ายๆ ดี โอ คราวนี้ผมจะวาง Anatomy นะครับนี่ครับทุกครั้งที่กดใช้นะเห็นปะว่าตัว อ่าเขาเรียกอะไร cooldown ความเร็วการโจมตีเนี่ยจะลดลงก็จะมาเป็นโคนตัวนี้นะครับหนึ่งตัวเห็นปะว่ามันจะแยกออกมาโจมตีตรงนี้ นี่โจมตีไป เป็นปืนนะอัปเกรดไม่ได้นะครับขายไม่ได้เดี๋ยวสักพักตัวละครนี้มันจะหายไป นี่ร่างโคลนนะ นี่ร่างโคลนร่างโคลน หาดูซิ จะหายไปเมื่อไหร่ฟิล์มหายไปแล้ว <laughs> มุดลงมาแล้วนะครับอ่านี่ฮะเราสามารถวางได้กี่ตัวคือเดี๋ยวต้องรอรออ่าน skill นี้ก่อน ทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับจะสร้างตัวโคลนขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวโคลนเนี่ยมันก็จะเอา damage นะใช่ไหม ใช่ไหมเอาผมเอา damage ออกมามันเอา damage ไปไหม อ่านี่แสนสี่ โอเคไม่ได้เอา damage ไปแต่ว่ามันจะ clone damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครนี้มานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองวางนี้มันได้กี่ตัว วางได้สามตัวโหแล้วดิ damage อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน คือง่ายๆครับว่า ถ้าอยากกันบ้านหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่ที่แจ๋วมากสมมติว่าเอ้ยเนี่ยแม่งมีตัวหลุดไปแล้วพี่ทำไงดีนี่เลยตัวละครนี้วางโป้งจบแค่นี้ เป็นหนึ่งตัวที่แจ๋วมากและมัน immune stun แบบทุกอย่างเลยอ่ะคือดีมากเลยอ่ะ ผมวางนะได้ passive ปะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ passive อันนี้นะน่าจะ stun อะไรปกตินะครับโดน stun อะไรปกติ passive มันไม่มีมันมีแค่ตัวละครนี้จะอยู่ในอันนี้แค่ยี่สิบวิแล้วมันก็จะหายไปนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าหนึ่งโคนเนี่ยมันก็ได้จากการที่เราฆ่าสามสิบตัวนั่นเองครับนี่เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ มีโอกาสได้เล่นสูงพอสมควรนะครับแล้วก็แพงด้วยนะฮะถ้าเป็น Monarch เนี่ยดีมากๆอย่างเช่นน้องคนนี้ได้ Monarch บอกได้เลยครับว่าโคตรดีครับทุกคนครับและนี่ก็คือตัวละครอย่าง D4C นะครับหรือว่า Funny Valentine ระยะ damage เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่โจมตี enemy สามารถ สร้างร่างโคลนได้ทุกๆที่มันฆ่าสามสิบตัว แล้วก็กดหนึ่งครั้งมันก็จะลดความเร็วการโจมตีไปอีกซึ่งมันก็ตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วก็จะ immune stun reflect อ่าเขาเรียกอะไรสะท้อนการโจมตีนะครับที่ enemy โจมตีมาที่ unit ตัวนี้แล้วก็หลังจากที่ deflect เนี่ยมันก็จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครมันด้วยนะฮะ โอ้โคตรแจ่มเลยอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าดีมากรวมๆแล้วตัวละครนี้ damage อยู่ที่ประมาณอันนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น ห้า อันนี้บวกอันนี้ประมาณ แปดหมื่น แล้วกันกลมๆแสนแปดหมื่นต่อหนึ่งตัวครับทุกคนครับ และนี่ก็คือ D4C ครับ ใครคิดเห็นยังไงครับ ดีไม่ดีอะไรไง คอมเมนต์กันเลย ส่วนตัวผมมองว่าดีมากๆ คู่ควรต่อการทำมากๆ และเก็บมากๆครับ เป็นตัวละครอ่า Secret นะ มันก็น่าจะอยู่ไปยาวๆแหละ มันก็คงไม่หายไปหรอก <laughs> มันไม่ได้เป็น Exclusive ถ้าเป็น Exclusive อย่างโทจิเนี่ย ค่อยน่าเป็นห่วงหน่อยที่ใครที่พลาดช่วงนี้ไปก็หาไม่ได้แล้ว แต่ไป trade เอาอะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมทุกคนครับ Funny Valentine เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ